ก็คิดว่าดีอยู่
ฝันว่ายังไงเนาะค่ะวันนี้
ฝันว่ามีคนให้ไปเอาดอกไม้ ไปเอาดอกไม้พอดีอยู่ในกะละมัง ก็ไปหยิบเอา
ครับเจนา
สวัสดีค่ะ
เจนาคนสวยครับ หวยแม่นนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ
เจนาเพิ่งไปถวายดอกไม้
จ้า ไปถวาย
ให้หลวงปู่นะ
จ้า
ปู่สวงคนทำบุญแล้วก็ทำทาน
ถวาย ก็เลยดวงเฮง ถวายมาแล้วฝันดีบ่ จะได้ยังไงเนาะค่ะ ฝันบ่
ก็ไปบ่อยเนาะ วันนั้นวันที่อะไรก็ลงสระเก็บดอกบัว ไปถวาย 2 วันที่แล้ว <laughs> ลงสระข้างบ้าน เก็บดอกบัวแล้วก็ไปถวายจ้ะ ก็วันนี้ก็สั่งซื้อดอกดาวเรือง
ก็เลยไปถวายอีก
จะไปถวายอีก
ไปถวายมาแล้ว
จ้ะ ประเดี๋ยวฝันบ่หรือยังไงคะ
มัน
เจ๊เล็กได้ไปไหม
มันไม่ได้ฝันหรอก แต่เป็นจุดธูปเสี่ยงทายเอา
โอ้ จุดธูปเสี่ยงทาย
จ้ะ ได้แล้ว จุดที่บ้านเลย
โอ้ จุดที่บ้าน
จ้ะ
โอ้ ไปจุดธูปเสี่ยงทาย จุดเมื่อไหร่คะ เมื่อเช้าเนี่ยบอก
หลายวัน
หลายมื้อแล้วเขาจุด
หลายมื้อแล้ว
เขาได้แล้ว เขาซื้อเลขแล้ว
เขาได้แล้ว
โอ้ ซื้อไว้แล้วด้วย
เขาก็ฝันดีแล้ว เขาน่าจะออก
ฝันดี
เฮาก็บ่ทันได้ซื้อหรอก เฮาสิเอาแท้งวดนี้
ฝันดีแล้ว
เนาะ เอา
ดอกไม้กำหนึ่ง แล้วก็ฝันว่าได้กินเลย กินผลไม้ กินหยังมาสิ กินขนม กินหยังสินะ
เออ เหมือนงวดก่อนเนาะ
จ้า
ถ้ากินข้าวโพดบ่
จ้า
เออ แล้วฝันว่าเราได้กิน เราก็
แม่น
แล้วก็ฝันได้กิน เฮาสิทุ่มอยู่งวดนี้
ฝันว่าได้กินอีกแล้ว
ฝันว่าได้กิน แต่มีคนฝันญาติกัน หลายหลายคนอยู่ เขาฝันเห็น
ฝันเห็นพี่บ่
จ้ะ ฝันเห็นพี่ ได้ของเยอะแยะเลย ไปที่เขาแจกทานนะ <laughs> ไปโรงทานนะเห็นเขาบอกได้เยอะ
บ่
ของกินของอะไรงี้ได้เยอะกินกัน
จ้ะ
ใส่เสื้อสวยใหม่ ผ้าถุงใหม่สวย
โอ้ นั่นแหละโชคดีมากเลย
คนอื่นก็พี่สาวกับหลานสาวฝัน จ้ะ หนูก็เลย
ฝันว่าเจ๊นาได้กิน
จ้ะ ได้ใส่มองไปเห็นใส่ทองนี่เจ๊เน่ พูดตามพี่สาวกับหลานเด้อ ตัวเอง
จ้ะ
เขาบอกเขาฝัน เขาเล่าให้ฟังเมื่อเช้า เขาบอกว่า ไปโรงทานไปวัดไหนไม่รู้ทางนู้นแหละ เขาไปเขาเห็นได้ของโรงทานนะ เขาแจกได้เยอะของกินของอะไร แล้วมองไปก็เห็นเราใส่เสื้อใหม่สวย ผ้าถุงใหม่สวย ใส่ทอง <laughs> สร้อยข้อมือนะ <laughs> พูดไม่เขาฝันแต่เราไม่ได้ฝันเจ๊นะ
ใช่ เขาฝันว่าพี่นาได้ใส่เสื้อใหม่แล้วก็ได้ทองได้
จ้า จ้า จ้า
ถือว่าเป็นฝันดี
จ้า เขาฝันเห็นสองรอบแล้ว
แล้วพี่ก็ฝันว่าได้กิน
จ้า
ก็จะได้โชคใหญ่
ก็จ้า
จ้ะ อันนี้จุดธูปได้ตัวไหนเนาะวันนี้
ก็คือ
เขียนเอาไหม
เขียนเอาไหม
เอาจ้ะ เขียนเอาก็ได้
เขียนเอาในกระดาษ ปากกามีไหมวันนั้นน่ะ
มีเลย
ปากกาสีแดง สีแดง
สีแดง
สีอะไร
โอ้ สีแดง
เอาสีแดงและแรงฤทธิ์เฮงปังปัง ไหน
ดีแล้วล่ะ
เจ๊นาบอกสีแดงแรงฤทธิ์เฮงปังปัง
ใช่
<laughs> นี่เขามีกระดาษให้อยู่
เขาเตรียมพร้อม
เรียบ
แอดมินเขาเตรียมพร้อม
อันเพื่อนเพื่อนก็เห็นฮ่ายายนา อันเขาเปิดเบิ่งนะ
เอาเปิดเบิ่ง
จ้ะเขาเปิดเบิ่งเขาเห็น เขาก็เลยมาเว้าให้เขาฟัง เขาก็เลย
ถูกมาทั้งปีถูกมาตลอดถูกทุกงวด
ถ้าใครมีโชคก็ซื้อตาม
เหมือนงวดก่อนนู้นน่ะ
จ้ะ
เหมือนงวดนู้นแหละพี่นาบอกว่าถ้าใครอยากถูกซื้อตาม
จ้ะ
มันออก
ใครจ้ะแค่นี้ใครอยากถูกก็ซื้อตาม
ใครอยากถูกซื้อตาม
เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้ะแต่อย่าซื้อเยอะกลัวไม่
พี่นา
จ้า
อย่าซื้อเยอะกลัวไม่ถูก
จ้า
505 05 50 55 ด้วย
จ้ะ
ก็จับให้ทุกตัวตัวนี้
จับให้หมดเลย
จับ
จ้ะจับให้หมดเลยแล้วแต่ดวงเด้อ
นะคะ จ้ะ
เจนาบอกแล้วแต่ดวงเด้อ
ดวง
จ้า
ดวงดีก็ถูก
เดี๋ยวให้พี่ลงวันที่ให้ด้วยค่ะ
จ้ะ
เนาะเดี๋ยว FC ถามวันที่เท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
ก็สิถาม
ลงบ่อ๋อ ลงบ่
วันที่ 2
ที่ 2
แนวทางของพี่นาเนาะ
ให้มีโชคได้โชคทุกคน
จ้ะ
ร่ำรวยเงินทองรวยสุขภาพทุกคนเด้อ
จ้ะ
มีเงินมีทองใช้จ่าย
จ้า
ในครอบครัว
จ้า
จ้ะเนี่ยคำอวยพรของ
อวยพรให้ด้วย
พี่นาก็ดีนะคะให้ FC ได้ถูกด้วยนะพี่เนาะ
จ้า
แบ่งปัน FC
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ไปไหว้หลวงปู่
คนเยอะเหมือนเดิม
เยอะเหมือนเดิม
คนเยอะเหมือนเดิมจ้ะ
รู้สึกได้ไปถวายดอกไม้หลวงปู่เป็นยังไง
วันนี้วันเสาร์เนาะ
ก็ดี วันนี้วันเสาร์ดีมีความสุข <laughs> มีความสุขว่าเห็นดอกไม้ก็ลงไปเก็บ
ลงเก็บเองเลย
ลงไปเก็บเอง แล้วให้แฟนยืนข้างบนถือดอกไม้
เอาบ่
ตัวเองก็ลงเก็บ
ลงเก็บเอง
จ้ะ
ลงเก็บเองเลย
แทนที่จะให้
แฟนยืนให้กำลังใจ
ลง
ไปยืนให้กำลังใจ
ลงเก็บเองแล้วก็เอาไปถวายหลวงปู่เพราะเจนาเป็นคนชอบทำบุญทำทานเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ชอบเอาดอกไม้ไปถวายหลวงปู่
ไม่กลัวปลิงบ่
ไม่กลัวหรอกไม่มี
ไม่มีครับสมัยนี้
ไม่มีปลิงไม่มี
ไม่มีเนาะ
เป็นบางที่ครับ
วันนี้ก็ฝันดีเนาะฝันดีด้วยแล้วก็
คนอื่นฝันเห็น
จ้ะ
จ้ะคนอื่นฝันเห็นด้วยแล้วก็พี่นาก็ฝันดีด้วย
จ้ะ ฝันดีอยู่ ฝันว่าได้กินขนุนนะ
งวดนี้ก็เสี่ยงทายด้วยการจุดธูปเนาะ
จ้ะ
ได้สามตัวตรง
จ้ะก็ลองดู ซื้อสักหยิบ10 20
ๆเป็นแนวทาง
ซื้อเยอะเผื่อไม่ถูก
จ้ะ
จ้ะ
ไม่ถูกจะได้ไม่ต้องเสียใจมาก
จ้ะ
แล้วแต่ดวงเนาะ
ใช่แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงแล้วเนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาก็98ไป
เต็มเต็ม
เต็มเต็มปังปังเลยงวดก่อน
บนล่างหรือ
บนล่างจ้ะ จ้ะ
98 รอบแรกเลยเนาะ
จ้ะ
ที่ให้นะ
ที่ให้ อันนั้นไม่ได้ฝันก็ว่าซื้อ
ชอบ
จ้ะ
จ้ะ จับเอา 9 กับ
จับ
8 อย่างนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอามาโค้งสุดท้ายก็ให้ 97 อีก
97
ถูก
ก็ได้บนล่าง
ล่างเลย
ที่มานี่กี่งวดแล้วครับพี่
สี่งวด
สี่งวด
ที่ติดกัน
คือเข้าหมดทุกงวดนะครับที่มานี่
จ้ะ จ้ะ เข้าหมดทุกงวด
มาสี่งวดเข้าสี่งวด
จ้ะ
ใช่ เข้าสี่งวดแล้ว
จ้ะ
ลุงไก่
งวดก่อน
ป้าโย มณี
อ่ะ งวดก่อนๆ นู้น คือไม่นับ มันไม่ได้ติดยาวอย่างนี้ คืออันนี้มันถูกยาวไง ก็เลยนับ
อันนี้คือถูกยาว
เราเพิ่งรู้จักสี่งวดเนาะ
จ้ะ
เพิ่งรู้จักพี่นาสี่งวดติด
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นก็ถูกมาตลอด
ก็ถูก
จ้ะ แต่ก็มีเว้นบ้าง
จ้ะ
จ้ะ
มีคนก็บอกอะไรไหม ปล่อยเลขอย่างนี้มีคนก็บอกอะไรไหมว่า บอกมาได้เดี๋ยวเคลื่อนอะไร ยังมีคนบอก
ก็มีอยู่ แต่เราก็บอกว่าสงสารคนที่เขาไม่ค่อยมี เผื่อเขามี 100 200 ก็ซื้อถูก แล้วเขาก็ซื้อกับข้าวกับปลา ซื้ออาหาร เลี้ยงสามีเลี้ยงลูก
จ้ะ
ทำกับข้าวไปวัดไปวาอะไรอย่างนี้นะ
คือพี่นาไม่หวง
จ้ะ
ไม่หวง
จ้ะ
คือเผื่อคน
จ้ะ
แบ่งปัน
แบ่งปัน
จ้ะ ก็ถ้าเกิดไม่รู้ถูกไม่ถูก แต่ว่าถ้านี่ก็ซื้อนิดหน่อย ไม่ต้องซื้อเยอะ
เราเนาะ
ถ้าพูดไปมันก็มีถูกแล้วก็มีผิดเนาะ
จ้ะ มันก็แล้วแต่ดวงแหละเนาะ
จ้ะ แล้วแต่มันไม่เสมอไปนะพี่เนาะ แต่ที่ตามมานี่ก็สี่งวดติดแล้ว
จ้ะ จ้ะ งวดนี้ก็ห้าง
จ้ะ
งวดนี้ห้างวดเนาะ
งวดนี้คืองวดที่ 5 นะครับ
แล้วก็มี 5 ด้วยนะ
เจ๊นาบอกวันนี้งวดที่ 5
เอาก่อนจบ เอาพี่นาเอามาดูอีกที่หนึ่งก่อนจบนะคะ
ชอบสุด
ชอบตัวไหนเนาะ
ชอบสุด
ชอบทั้งสามนี่แหละ
ชอบทั้งสาม
จ้ะ
อย่าทิ้งชุดนี้บ่
จ้ะ ชอบตัวนี้
โอ้ ชอบตัวนี้เลย
จ้ะ
ชอบเลยเนาะ เพราะว่าจุดเอาเนาะพี่เนาะ ขอเลยเนาะ
ขอหลวงปู่สวงบ่
ไม่
พูดไปแล้ว
ก็คือจุดธูปเสี่ยงที่บ้าน แล้วก็พอไปวัดก็ขอหลวงปู่สวงให้ดล
อันนี้ที่ออก
จ้ะ จ้ะ ก็คือสองที่ ที่บ้านกับที่วัด
โอ้ หลวงปู่สวงที่บ้านก็มีใช่ไหมคะ
ที่บ้านก็มี แต่ว่าเป็นอันนี้คือว่าไหว้เจ้าที่ที่บ้าน แล้วก็จุดเสี่ยงโชค เสี่ยงทาย
จ้ะ
ก็ได้เลขนี้ แล้วก็ไปที่วัดไพร ก็ขอหลวงปู่อีก
จ้ะ เพราะว่า
จ้ะ
ส่วนมากเราก็จะได้กับหลวงปู่สวงเนาะ
จ้ะ
หลวงปู่สวงให้นะคะ มองเห็นบ้างแล้วก็ฝันบ้างเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ท้ายนี้เนาะ
จ้ะ
จ้ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่นานะคะ และก็ FC ที่รับชมเนาะ ให้กำลังใจทั้งพี่นาแล้วก็แอดมินด้วยเด้อนะคะ เดินทางมานะคะ ทุกงวดทุกงวดนะคะ รอติดตาม
ตามทุกงวด
จ้ะ